ใช่ค่ะ ครั้งที่ 16อะนะคะ ก็เป็นภาพยนตร์ที่แบบเขาเค้นแบบภาพยนตร์ที่การันตีจากผลงานมาเลยใช่ไหมคะ แล้วก็จัดงานให้ทุกๆคนในเมืองไทยอะได้เข้ามาชมตั้งแต่วันที่ 7 วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกคนให้ลุกออกมาสนับสนุนมาดูภาพยนตร์ไทยนะคะ แล้วก็ที่ SF นะคะ World Cinema นะคะ ทั่วเซ็นทรัลนะคะค่ะ เมื่อก่อนดูบ่อย แต่ว่ามีช่วงเนี้ยแหละค่ะ2-3 ปีนี้ที่ไม่ค่อยได้ดูก็จะดูแบบว่าในแอปอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะค่ะ แต่ใช่ค่ะ แต่ว่าล่าสุดไปดูธี่หยดมานะคะ ดีมากค่ะ
แต่นอกจากเราเล่นบูแล้วเราอยากเล่นอย่างอื่นอีกไหมเพราะว่าเขาจะติดภาพเป็นราชินีนักบู
ตอนนี้มีซีรีส์นะคะ เป็นซีรีส์จีน ก็บทก็อาจจะเปลี่ยนไปจากบู๊เป็นแม่แล้วค่ะ ตอนนี้
คือได้เป็นแม่เลย
มันเข้าถึงไหมหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ ก็ดีนะคะ ก็อินดีค่ะพี่
เออเป็นยังไงบ้างเป็นไงซีรีส์ที่เล่น
อินดีค่ะ ซีรีส์อันนี้ก็คือถ่ายที่ไทยแต่ว่าไป on air ที่จีนค่ะ เรื่อง Secret Love ค่ะ
เออ
on ถ่ายจบแล้วกำลังยิง teaser ออกมา ส่วนนี้ซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องกล้าทะเลค่ะ หมายเลข3ช่องไทย PBS ค่ะ เพิ่งจบไปล่าสุดนี้เองค่ะ เรตติ้งอันดับหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าทุกอย่างมีครบได้เห็นแน่นอนเพราะหลายคนไม่ค่อยเห็นการแสดงของเรา
ก็มันก็หายไปนาน ค่ะหายไปนานค่ะ
ช่วงนี้ฟื้นอะไร
พี่ว่ามันน่าจะเป็นโอกาสเนาะพอเรามีข่าวอะไรที่ไม่ดีมากๆ โอกาสที่จะเข้ามามันก็ต้องใช้เวลา
อ่า
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่ะพี่
อ่ะเข้าเรื่องกันนะคะ
ฮะ
ไม่พี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องกับอดีตสามีสรุปว่าตกลงข้อตกลงมันคืออะไรหลายคนเริ่มงงการที่เขาออกมาตอบแล้วได้ดูที่เขาตอบแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ ที่เขาตอบ
ก็ให้สัมภาษณ์ล่าสุดค่ะ
ใช่แล้วก็หนูก็ให้สัมภาษณ์คมชัดลึกแบบ exclusive
อุ้ยไหวแม่
อ๋อคือ
ยังเป็นคำพูดนั้นไหม
จริงๆแล้วอะค่ะ มันค่อนข้างพูดยากนะคะ ถ้าอันไหนที่ตอบได้กับพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนก็จะตอบให้ เพราะว่าไม่กล้าก้าวล่วงนะคะการพิจารณานะคะของศาลนะคะ ตอนนี้นะคะก็ขอให้เป็นแบบว่า ในขบวนการของศาลพิจารณาไปในขั้นต้น แต่ถ้าอันไหนที่พอจะตอบได้ก็ต้องตอบ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะก็จะตอบให้ทุกคนได้แบบฟังชัดๆไปเลย ถูกไหมคะ
อ่า
แต่ว่าณตอนนี้ก็ต้องแบบว่า ให้เกียรติหน่อยก็ไม่ขอก้าวล่วงศาลมากเกินไป
จริงๆแล้วเราฟ้องเขาเรื่องอะไรบ้างคะ
อ่า อันนี้ก็ กรณีนี้ยังไม่ขอพูดได้ไหมคะ
อืม
ได้ไหมคะ
อ่ะ
ขอจริงๆเพราะว่าถ้าเราพูดไปอะค่ะ เราก็จะเอางี้เลยนะคะ กุ้งพลอยเนี่ยพี่เนี่ยเคารพต่อศาลมาก วันที่พี่พึ่งพาศาลต้องเป็นวันที่พี่ไม่รู้จะพึ่งพาใครแล้วจริงๆนะคะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่อดทนไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่ยอมและอดทนแล้วก็ไม่ได้แข็งข้อนะคะแต่เพียงแต่ว่าแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
จริงๆที่ผ่านมามันเป็นปัญหาคาราคาซังหรือเป็นปัญหาเพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่
ค่ะ จริงๆแล้วมันก็เป็นปัญหาสะสมนะคะถ้ามันไม่สะสมคือเอางี้ พี่ชอบอะไรที่ชัดเจน อะไรที่ชัดเจนแล้ว มันทำตามที่บอกได้เนี่ยพี่โอเค ค่ะแต่ถ้ามันไม่ชัดเจนแล้วก็สิ่งที่พูดเนี่ยแล้วทำไม่ได้แล้วมันไม่จริงแล้วก็ใช้วาทกรรมในการอำพรางเนี่ยค่ะก็เลิกทำเถอะนะคะ
ตัดสินใจยากไหมครับกว่าเราจะใช้วิธีการ หมายเนี่ย
อะไรคือแบบฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เราตัดสินใจพึ่งกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
เออ ความเส้นทาง
จริงๆอะฟางเส้นสุดท้ายก็มีมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะค่ะแต่ก็ยอมที่จะแบบอดทนในสิ่งที่พยายามเข้าใจ
ค่ะ
อืมอืม
เพราะว่า ทุกคนก็รู้ว่า ครอบครัวมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนกับลูก
อืม
แล้วก็ไม่อยากจะมาฟาดฟันให้เหมือนก่อนๆ1 ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วหรือว่า3 ปีที่แล้วถูกไหมคะแต่ว่าถ้าน้องถามว่าฟางเส้นสุดท้ายคืออะไร น่าจะเป็นเพราะว่าการติดต่อสื่อสารที่โดนบล็อก ไม่รับสาย หลายๆรอบ
ไม่งั้นพี่ถามเหมือนกันก่อนหน้านี้ที่มันมีคำสั่งศาลมาก่อนหน้านี้คือข้อตกลงในการพบลูกของเราคืออะไร ที่ทางอีกฝ่ายต้องปฏิบัติตาม
จริงๆแล้วอ่ะในการอ้าง6 ข้อหลังใบหย่านะคะ ที่พี่ยังไม่รู้กฎหมาย แล้วก็ไม่เคยคิดอยากจะรู้กฎหมายด้วยเพราะเชื่อใจ ในสิ่งที่เรา เคารพการตัดสินใจตอนนั้นไปโดยที่เราไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายมากนักแต่เราเคารพในการตัดสินใจใครคนหนึ่งเราไม่อยากให้เขาเครียดไม่อยากให้เขาทุกข์เราก็เลยค่อนข้างที่จะยอมทุกอย่างตามที่เขาบอกใช่ไหมคะ แต่พอวันหนึ่งเนี่ยพอรู้กฎหมายจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้รับ6 ข้อที่มีอยู่หลังใบหย่ามันกว้างเกินไป
อืม
มันกว้างเกินไปโดยเฉพาะว่าพอมันกว้างเกินไปเนี่ยการที่จะห้ามในทุกๆอย่างที่พี่ขอพี่ก็เชื่อว่าพี่ขอเนี่ยมันเป็นสิทธิที่วิจิ ได้รับ สิ่งดีๆทั้งนั้น แต่พี่ไม่เคยได้
อืม
อาทิเช่น นะคะ การเจอพบเจอลูกเนี่ยก็พบเจอที่ศิริชัย4 ปีกว่าแล้วพี่ขอก็ไม่ได้เปลี่ยนสถานที่ค่ะ ลูกป่วยใช่ไหมคะ
อืม
ก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะแจ้งพี่ค่ะ แล้วก็ การบล็อกวิดีโอคอลก็ทำมานึกอยากจะบล็อกก็บล็อกไม่มีเหตุผลในการที่จะแจ้งเหตุผล อันเนี้ยค่ะ
สภาพจิตใจตอนนั้นเป็นยังไง หลังจากที่ตัดสินใจ
เมื่อก่อนก็อาจจะอารมณ์ปี๊ดง่ายเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ นิ่งขึ้นเนาะเพราะว่า มันชินแล้วอะ
อืม
เราไม่ได้เจอน้องวีจิมานาน
ถ้ารวมในการเอาแบบนี้นะคะถ้ารวมในการที่เราตกลงที่เขาตกลงดีกว่าแล้วเราก็ยอมในข้อตกลงนั้นเราก็คิดว่าข้อตกลงนั้นน่ะ พี่เขาจะทำให้มันชัดเจนขึ้น มันไม่มีอะไรที่ชัดเจนขึ้นนะคะ อาทิเช่นถ้าไม่ให้เจอลูก2 เดือนไม่ได้เจอลูกอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าที่จะแจ้งก็ไม่ได้มีการแจ้ง อ่าฮะแล้วก็ไม่ได้เจอลูกถ้านับตั้งแต่วันนั้น จนถึงวันนี้ก็จะ8 เดือนแล้ววิดีโอคอลก็หลายเดือนแล้วค่ะแต่ก็ยังโทรเรื่อยๆนะคะ
เขาให้เหตุผล
เขาก็ไม่รับ
เขาให้เหตุผลไหมครับว่าทำไมถึงไม่ให้เจอลูกทั้งวิดีโอคอลทั้งไม่มีการเจอตัว เหตุผลที่ทางนี้ให้มาคือ
จริงๆแล้วเนี่ยสังคม ก็ถามทุกๆคนก็อยากรู้ว่าเหตุผลคืออะไรใช่ไหมคะ ส่วนตัวพี่เองพี่ก็อยากรู้เหมือนกัน แล้วก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะในการยอมมาประมาณสัก4 ปีที่ผ่านมาพี่ก็ค่อนข้างที่จะได้รู้เหตุผลแล้ว ตามล่าสุดที่เขาให้คำสัมภาษณ์ นั่นก็คือน่าจะเป็นคำตอบที่เหตุผลที่ชัดเจนแล้วนะคะ
อย่างที่เขาบอกเขาว่าเราติดคอนเทนต์ทำแต่งานทำแต่คอนเทนต์โดยไม่สนใจลูกเลย
เออ
เอาอย่างนี้ น้องไล่มาถามอันนี้ก็ดีค่ะนะคะคอนเทนต์เนี่ยมีคนถามเยอะมากเลยพี่ก็จะบอกว่า วาทกรรมอำพรางอ่ะมันเกิดขึ้นได้ทุกๆกรณีในการ เบี่ยงประเด็น ในหลักของข้อความจริงหรือเปล่า
อ่ะพูดต่อ
ไม่ได้ทำคอนเทนต์ถ้าถามนะกุ้งพลอยไม่ได้ทำคอนเทนต์กุ้งพลอยมีความรู้สึกว่า เขาบอกว่ายังไงนะ สระว่ายน้ำใช่ไหมคะ สระว่ายน้ำใช่ไหมคะ
สระว่ายน้ำที่เรียนพิเศษ
สระว่ายน้ำที่ไปเรียนพิเศษมันรบกวนสมอง
ใช่ไหมคะ
น้อง
สระว่ายน้ำใช่ไหมคะแล้วก็ที่โรงเรียนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีรูปออกมาไหมคะถ้ามีรูปออกมาค่ะว่าไปทำคอนเทนต์นะคะเราค่อยมาว่าพี่ถูกไหมคะแต่มันไม่มีนี่คะ สังคมก็ถามพี่ไม่อย่างนั้นนะคะเราไม่ชี้ประเด็นเป็นรูปอะค่ะสังคมก็จะแค่เคืองใจพี่ไปอย่างเงี้ยตลอดเพราะว่าพี่เข้าใจน้ำหนักชื่อเสียงของพี่อะ ที่มันป่นปี้ยับเยินไปแล้วอะจะมานั่งพูดอธิบาย คนก็ไม่เชื่อหรอกค่ะเขาก็ต้องเชื่อคนที่มีน้ำหนักมากกว่าพี่ถูกไหมคะ
อ่ะอย่างไรคนบอกว่าเจอรูปเฉยๆไม่ต้องถ่ายรูปหรือไม่ต้องโพสต์หรือว่าไม่ต้องถ่ายคลิป
นั้นพี่หนุ่มก็ควรจะทำเช่นนั้นด้วยเหมือนกันค่ะ
เออ
นะคะใครกันแน่คะที่ทำคอนเทนต์ลูกมากที่สุด
อืม
เป็นตัวเองหรือเปล่าคะ
อืมอืมจริงๆเราได้คุยกับ พี่หนุ่มล่าสุดเมื่อไหร่ครับผม
ไม่คุยค่ะ แล้วก็ไม่อยากคุยด้วยค่ะ
อ่ะแล้วตอนที่ไปเจอที่ศาลวันนั้นไม่ได้มีการพูดคุยกันหรอ
นะคะ ไม่คุยค่ะ ก็เป็นหน้าที่ข
ทนาย
ทนาย
องทนายไปแล้วกันค่ะ
เออ
อืม
นะคะ
แต่ว่าตัวเรายืนยันได้ใช่ไหมคะว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาในเรื่องสระว่ายน้ำที่เรียนพิเศษเราไม่มีการยืนยันทำคอนเทนต์หรือถ่ายรูปใดๆกับตัวน้องทั้งสิ้น
ถ้าพี่หนุ่มมีใช่ไหมคะรูปที่สระว่ายน้ำพี่หนุ่มก็เอามาให้นักสื่อ ดูด้วยสิคะ และถ้าโรงเรียนมีลูก พี่หนุ่มก็ควรจะเอาหลักฐาน เวลาที่จะสัมภาษณ์นักข่าวสำนักไหนสำนักหนึ่งอะค่ะ พี่หนุ่มก็ควรเอาหลักฐานอะมาให้เขาดูด้วยสิคะ
อ่าเห็นเขาบอกว่าเราอยากจะให้เลี้ยงลูกแต่วันศุกร์ถึงวันจันทร์
อืม
อะไรนะคะ
ถ้าเราขอ
ข้อเรียกร้องข้อเรียกร้องเนี่ย
ข้อเรียกร้อง
แล้วข้อเรียกร้องมาได้ยังไงอะคะในเมื่อมันเป็นข้อมูลในศาลพี่หนุ่มเอามาเปิดเหรอคะ
อืม
เหรอคะ เหรอคะ
อ่า
อ๋อเหรอจริงๆเหรอคะ ก็ดีค่ะ
ณวันนี้เรากังวลไหมด้วยความที่ลูกโตขึ้นทุกๆวันเขาเริ่มรับรู้มากขึ้น
ตอนนี้เองอะกังวลไหม ตอนนี้กังวลไหม เมื่อก่อนกังวลค่ะ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มแรกเรื่องใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกกังวลค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่า ถ้าใครคนหนึ่งเนี่ยนะคะ จะต้องโดนใส่ร้ายป้ายสีอยู่ตลอด วันหนึ่งเขาอาจจะยอมค่ะ แต่วันหนึ่งเขาอาจจะไม่ยอมคุณแล้วก็ได้ เขาอาจจะลุกขึ้นมาสู้เพื่อปกป้องตัวเองได้ด้วยเหมือนกัน
อืม
ใช่
อย่างเราไม่เจอลูกนานๆขอโทษนะครับเรากลัวลูกลืมหน้าเราไหมครับ
คือที่ผ่านมามันก็ยากอยู่แล้ว ก็ต้องพยายามถูกไหมคะ เพราะว่าอันนี้แหละค่ะเพราะกลัวลูกจะลืมหน้าใช่ไหมคะแต่ว่า
อืม อืม
ก็ถือว่าที่ผ่านมาก็พยายามเต็มที่แล้วค่ะ ในทุกเรื่องราวที่ผ่านมาทุกปัญหาก็ถือว่าพยายามเต็มที่แล้ว แล้วก็มั่นใจแล้วว่าลูกคงไม่ลืมแล้วอะค่ะ ค่ะ
แล้วความสนิทสนมค่ะกลัวลูกกลัวไหมคะว่าลูกจะว่าห่าง
เพราะว่าเนี่ยอยู่ลูกอยู่ในช่วงที่แบบจำเรียนรู้
จริงๆอะค่ะ ทุกๆช่วงที่ลูก1 ขวบกว่าค่ะ มันก็สิ่งสำคัญที่ลูกจะต้องมีแม่2 ขวบลูกก็ต้องมีแม่ค่ะ3 ขวบ4 ขวบ5 ขวบ7 ขวบ ช่วงเนี้ยค่ะ ลูกจะต้องใกล้ชิดกับแม่ไม่ใช่หรอคะ
ค่ะ
แล้วมันเป็นประเด็นจากใครอะคะที่ลูกถึงได้ใกล้ชิดกับแม่ยากยากเย็นเหลือเกิน
ค่ะอ่ะถ้าเกิดวีจิดูอยู่อยากบอกอะไรเขาคะ
คะ
ถ้าวีจิได้เห็นแล้วอยากบอกอะไรน้องคะ
หรือ
ได้ทานหรืออะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าก่อน
จริงๆแล้วก็ บอกกับลูกตลอดนะคะ เวลาวิดีโอคอลค่ะนะคะ แล้วก็รู้ด้วยว่าลูกก็อยากจะเจอเรา แล้วก็คิดถึงเราเหมือนกันนะคะ เวลาที่เขาได้ยินบุคคล2 คนที่อยู่ในบ้านคุยกัน เวลาจะได้เจอแม่ เขาก็จะบอกว่าก่อนที่จะไม่ได้วิดีโอคอลนะคะ เขาก็จะบอกว่าแม่แม่
เรากลัวไหมสิ่งที่เราพูดออกมา มันจะเป็นกระแสตีกลับ
เขาก็บอกว่าแม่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 ดีใจไหม ก็เลยบอกว่าดีใจ ถามว่ากลัวไหมกระแส ไม่ได้กลัวอยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่าจะถูกหรือจะผิดอะค่ะ เราไม่ได้สู้กันต่อหน้าสื่ออะค่ะ เราไม่ได้ใช้กระแสโซเชียลสู้กันนะคะ จะถูกหรือผิดอะค่ะ เราตอนนี้เราใช้กระบวนการการพิจารณาของศาลนะคะ เป็นการพิจารณาขั้นตอนนะคะ
ตอนนี้
ไก่เกลี่ย
อันนี้ก็อยู่
ไก่เกลี่ยปะ
ใช่ค่ะก็อยู่ขั้นตอนนั้นไกล่เกลี่ยค่ะ
20ใช่ไหมครับ20 ธันวาปะที่ต้องไปขึ้น
ใครบอกอะคะ
ไม่รู้ก็เห็นคำสัมภาษณ์เขา20ปะเดือนธันวาปะใช่ไหม
ก็ประมาณนั้นค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วมีอะไรจะฝากถึงอดีตสามีเราไหมครับว่าอยากให้มันจบยังไงตามความคิดเพราะณวันนี้เวลามันเปลี่ยนไปแต่มันเป็นยังเป็นปัญหาเดิมๆที่ยังเกิดขึ้นเราอยากบอกอะไรเขาโดยตรงครับ
คือเรื่องนี้จะไม่จบนะคะถ้ายังสร้างวาทกรรมอำพรางให้อีกคนหนึ่งอยู่อะค่ะ มันก็จะไม่จบหรอกค่ะจริงๆแล้วเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับแพ้ชนะนะคะคดีนี้มันเกี่ยวกับใช้ ในการที่เราจะหาจุดตรงกลางให้ลูกได้ดีที่สุดมากกว่าไม่ใช่พอลงจากศาลมาก็มาให้สัมภาษณ์ ถามหน่อยค่ะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ อะไรที่ผลักดันให้พี่มายืนตรงนี้คะ
อืม
ถูกไหมคะต้องไปถามเขาอะไรที่ผลักดันให้พี่มายืนตรงนี้ถูกไหมคะเพราะว่า มันไม่มีข่าวออกไปเลยถูกไหมคะข่าวที่ออกมาก็ออกมาจากพี่เขาถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวทุกข่าวออกมาแล้วพี่ต้องมายืนตรงเนี้ยในการแก้ในการ อย่าว่าแก้เลยค่ะนะคะ ถ้าวันนี้ไม่ลุกมาปกป้องตัวเอง มันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปละค่ะไม่จบหรอกค่ะเพราะฉะนั้น ต่อไปนี้นะคะ ก็จะไม่ให้ใครมาใส่ร้ายป้ายสีอะไรได้อีกแล้วนะคะอันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วก็เวลาที่จะพูดอะไรสัมภาษณ์อะไร ให้มันมีหลักฐานด้วยหนึ่งคำพูดไม่สู้กับหลักฐานที่อยู่ในมือค่ะ
มีเงื่อนไขในศาลไหมครับว่าห้ามพูดอะไรกันอีกแล้วห้ามออกมาให้ข่าวเลยมีการไปคุยกัน
พี่จริงๆเราด้วยมารยาทมันเป็นเรื่องของครอบครัวถูกไหมคะ พี่เชื่อไหมคะว่า ตอนที่ มีนักข่าวช่องหนึ่งอะนะคะคือเขาอยากจะสัมภาษณ์ตอนที่เราอยู่ที่ศาลนะคะแล้วก็กราบขอแบบขอโทษเขาว่าอันเนี้ย น่าจะเป็นช่องนั้นอ่ะก็เลยกราบขอโทษเขาเขาน่าจะรู้อะค่ะกราบขอโทษเขาว่าขอโทษนะคะพี่เพราะว่าหนูไม่อยากให้เรื่องเนี้ยออกมาเป็นข่าวหนูอยากจะให้เคลียร์กันแล้วก็อยู่ในช่วงขั้นตอนของไกล่เกลี่ยแล้วก็น่าจะจบไปดีกว่าใช่ไหมคะแต่ว่าพอสุดท้ายปุ๊บ ก็หนูก็เห็นอันเนี้ยออกมา ค่ะจากพี่เขา ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่
แล้วในรายละเอียด
ขอบคุณ
ะขอบคุณค่ะมา
ใน พี่กุ้งพลอยในรายละเอียดเขาก็เหมือนพูดออกมาเยอะแยะเลยก็มีทั้งเงื่อนไขอะไรของเรา เราสะเทือนอะไรไปบ้างไหมครับ
ไม่สะเทือนอะไรเลยค่ะ ค่ะแต่แค่รู้สึกว่าจริงๆแล้วไม่น่าจะออกมาจากปากพี่หนุ่มซะด้วยซ้ำเพราะว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมันไม่เกี่ยวหรอกค่ะว่าใครจะถูกจะผิดเพราะว่าที่ผ่านมาหนูก็ได้รับพลังของประชาชนตัดสินว่าเป็นคนไม่ดีไปแล้วหนูยังอยู่ได้เลยค่ะพี่ถูกไหมคะหนูยังสู้เลยค่ะโอกาสของหนูมันน้อยมากเลยค่ะโอกาสของพี่หนุ่มอ่ะ มันมีเยอะมากกว่าหนูมากเลยนะคะพี่แล้วจะมาซีเรียสอะไรอะคะ คำคำหนึ่งที่หนูมีความรู้สึกว่า เวลาการชี้นำสังคม หนูไม่ได้เก่งค่ะหนูพูดอะไรพูดออกมาจากใจหนูไม่ต้องมีบทไม่ต้องมีสคริปต์นะคะแล้วหนูไม่สามารถที่จะชี้นำประชาชนหรือว่าพี่ๆนักข่าวได้ทุกคนด้วยให้ต้องเชื่อตามหนูนะคะแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพี่เขาพูดอะไรหรือให้สัมภาษณ์อะไรหนูขอนิดนึงค่ะอย่าชี้นำสังคมให้ต้องมา
ค่ะ
โอเคเนาะ
ตัดสินหนูไม่ดีอะค่ะ
โอเคไหมโอเคเนาะ
น้องเขารับ
โอเค
ค่ะ
ไปแล้วค่ะ
นะครับผมได้ครับ
ค่ะ